เอาเป็นเงินสดหรือเงินโอนเข้าบัญชี
เจ้าเอาเข้าเอง เข้าธนาคารเอง ตัวจริงก็บ่ได้ดำ แต่อยู่ในกล้องคือมันดำ โอ๊ย เขาว่าตัวให้เฮาเลย
เบิ่งดูน่ะ เห็นฮอด
มันสั่นเบิด
เห็นรูขุมขน ตัวจริงบ่ได้
ตัวจริงเขาบ่แม่นสิเป็นหยัง
กะซ่าง เขามีคำใส่ เขาสิมาซื้อคำเนาะพี่น้อง ตอนนี้เจ๊สาครกำลัง
อ๋อ โอนได้เนาะ โอนได้ มาเบิ่งเนาะ โอนไป 2,000 โอนได้ ทางบัญชี
มีนมไหม นมมีไหม มาได้ไวๆ ได้ หิวนี่ มื้อหน้าย่างกายได้นี่ เบิ่งซะก่อนว่านางสิ
เฝอข้าวเปียกอันนี้
ใส่หยังแหน่ แล้วก็นางขายแนวใดหั้นเด้ ไปสืบก่อน อันนี้ก็จะเป็นครัวของนางนะฮะ นางขายชุดเท่าไหร่อ่ะ จานเท่าใด
50 บาท 50 บาทจ้า
โอเค
ใส่ไข่ดาว ไข่ดาว 30 บาท
โอ้ย ใส่เด้อสะ 50 บาทนะ มาหั่นยางใส่น้ำซะเด้อ หามึงดูนั่น โอ้ย มื้อนี้มาแต่เช้าก็เลยมากินข้าว มึงสิเข้าธนาคารอยู่นี่ หึ สิยากหยัง
บ่ ว่ากูอยากได้สมุดบ่ จะเป็นจังแล้ว จังว่ามันเต็มแล้วบ่จัก
แต่ของกูบ่ได้สมุดนะ มีแต่บัญชี มันเป็นอิหยังเกาะ สมาร์ท เอ้ย จังเกาะ ອີຫຍັງວະ ມັນເປັນອີຫຍັງວະ? สมาร์ทบุ๊กซะบ่ เขาเอิ้นว่าสมาร์ทบุ๊กซะบ่ หรืออีหยังแหละ บ่แม่นดอก
ระเบียบวีแปดเด้
ตลาดตาลี ตอนนี้ก็อยู่ตลาดตาลี
บ่ได้ ไอ้นี่ก็บ่ได้คือกัน เจ้าโหลดมาแล้วบ่แอปน่ะ มันไล่ให้เฮาโหลดเอง มันบ่ได้เฮ็ดให้ได มันให้เฮาโหลด
มีแต่
โหลดแล้วกะ
มีแต่มันไปติดตั้งให้ซื่อ
ๆ ติดตั้งหยังแล้วกะมันก็ให้เฮาเฮ็ดเอง ใส่รหัสเอง
หิวข้าว
ไปโหลดมา
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่
โหลดมาซะ
คือกัน เฮาก็มาโลด
ตื่นเช้ามาน่ะบ่ค่อยอยากดอก
มากินอยู่ตลาด
ลืมบอกอาจารย์ว่าตอนแรกน่ะเด้
มันก็แนวนั้นเนาะ แต่ว่ามันได้เห็นเงินเนาะ
มันเป็น
ตัวเลขอยู่ในหั่นก็คือของเฮา
อาจารย์เอาไว้ก่อน มันฮอดเวลากินแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว
แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บ
ข้าวเปียก
เฮ็ดดีใส่ตลอด
น้ำตกเด้อ
อาจารย์เอาไว้ก่อน
แล้วก็ข้าวเปียกถ้วยหนึ่ง
ข้าวพี่น้อง
หนูชอบข้าว หนูไปกินข้าว
จานละ 50 บาท
มาคือกันเนาะตุ๊ เออ กินข้าวเด้
อ กินข้าวเอ้ย มาหยังมาตลาด
ตลาด พาลูกชายมาตลาด
ลูกชาย
เออ
จบละ เวลามันไปอยู่
บรรยากาศลมธรรมชาติ
ไคกว่านี่อยู่แล้ว
อาหารเช้า
ไคกว่าเปิดพัดลม
จักโมง 10 โมง
9 โมงกว่า
อาหารเช้า มากินข้าวอยู่ตลาดปากช่องเนาะ ครั้งแรก ที่หัวหน้าพานั่งกินข้าว แซ่บมาก
กินข้าวอยู่ปากช่อง นครราชสีมา
ใส่อยากได้นะ
คนละช่อง ช่องเหมือนกัน
มันใหญ่กว่าโทรศัพท์เจ้าบ่อาจารย์ มันใหญ่กว่าโทรศัพท์เจ้าบ่ มันเต็มมือบ่
แม่น หัวหน้ามันฮ้อนพี่น้อง เหงื่อแตกเลย เย็นอยู่ เย็นอยู่นี่ มันแบบ
ใช่ แต่มีเป๊ปซี่เย็น
แม่น มันอันนี้เนาะ มันบ่อนนี่มันมืด โอ้ เป็นตาเย็นอยู่เด้ ตาแซ่บ
อ้าว จ่ายคือบ่บอก
แซ่บบ่หัวหน้า อันนี้ประมาณเท่าไหร่เนาะ เป็นเงินบาท
50 บาท
50 บาท เขาเจ้าขายเงินบาทเนาะ อ๋อ 50 บาทคือกันเบิด
บ่ใส่ตัวของพ่อจ้ะ
เอิ้นกะเพรารวมเนาะ
มื้อใดแหละ
ก็จ่ายแล้วมื้อนี้
ฮะ
จ่ายแล้ว บ่มาจ่ายแล้ว
อ้าว เถียงกันหยังเนาะบาดนี้ สองเฒ่านะ ข้าวเปียกมาแล้วพี่น้อง
จะปรุงรส
จ่ายแล้วลูก ก็จ่ายแล้ว เอาข้าวเปียก น้ำตก
แซ่บ
แซ่บอยู่ได้กับข้าว
แซ่บ ข้าวเปียกน้ำตก
กับข้าวนางเฮ็ด นางก็เฮ็ดแซ่บอยู่
แต่คนเคยกินแล้วเคย
แซ่บอยู่ข้าวเปียกนะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บเนาะ แซ่บ แ
ซ่บบ่แซ่บ ยังเหลือตอนบักพริก
เอาได้ที่โหลย
โอ้น่ะ จ่งไว้แต่บักพริก
เส้นมันก็น้อยแล้วนะ เส้นน้อย
บ่แซ่บเด้อกับข้าวนี่
สังเกตเบิ่งจานว่าบ่แซ่บ
แม่ค้าตกใจ
ตกใจ
เฮ็ดกับข้าวบ่ผ่าน
จ่งไว้แต่บักพริก มันจำได้ละ
บ่แซ่บแต่บ่เหลือ
ของสาวโซฟีแห่งบักพริกก็บ่มี
ฮะ บักพริกก็บ่เหลือ
ยัง
กินแบบเวียนนะ เวียนกินหมดนะ เออ น้ำกินหมด
เอายังไงกินเบิด
ในขนาดน้ำก็ยังบ่เหลือเลย
บอกว่าเนี่ยน่ะ
โอ๊ย ตกลงกันดูบัดนี้ หลังจากที่กินแล้วนี่เฮ็ดแนวใดบัดนี้ ไผสิเข้า ไผสิออก ไผสิไป
ไผสิบอกให้นี่
มันสิไปเอาเงิน
บ่ บ่ บ่
ฮะ มึงสิเข้าธนาคารบ่
โอ้ย มันเจ้า เจ้าก็ซื้อ
เอาเราบ่ให้ไปกินเลยเก็บ
มึงสิเอาข้าวไว้ก่อนบ่ มึงเห็นแล้วสะ
ไปใส่เซฟ
ไผ เขาเจ้าถามว่าพากันเฮ็ดหยังเด้น่ะ น่ะ <coughs> เขาเจ้าถามไผ เอ้า
ถามเจ้า เขาเห็นหน้าเจ้า
เอ้า
ที่บ่เตียงนี่ คุณไม่โดนจับอีกแล้ว
อันนี้น่ะ ย่างไปถามเลาก่อน
บ้านนาบอก
พี่น้องเนี่ย พี่น้องเนี่ย
บ้านนาดู
เออ ตักปลาในนี่เนาะ เอาปลามาแล้วก็ตักลงมา
ส่งปลา
ถ้ามาอยากซื้อ ซื้อก่อนเขาจะเอารถ
เขาก็ขายราคาเก่า ขายราคา
ขายราคาตลาด
ของเฮาบ่ได้ซื้อหลายเนาะ ซื้อได้
เฮาก็จะ 20 โล
เขาขายให้เฮาอยู่ คันเฮาไปซื้อคือเขาขายให้อยู่เนาะ
ขาย แต่ว่าขายราคาเก่า และขายราคาตลาด ของเฮาบ่ได้ซื้อหลายเลย
ไปไหมปานี ไปซื้อปลาเมือไว้กินนะ
เฮาว่าสิซื้อปลาข่อ
ซื้อให้แม่
ยายเรามากิน
ปลาข่อ
เรามากินต้มปลาข่อ เพิ่นให้กระกบเขียด
ได้อยู่สวน
พี่น้องป้องปาย กินอิ่มแล้วก็สิจ่ายบัดนี้ จ่ายแล้วก็สิหนี
ใครจะเป็นคนจ่าย
อิหยัง
จ่ายค่ากับข้าว
อิหยังเหี่ย โอ้ เห็นแวบลงอยู่ เงินมาหยัง
1,000 กีบ
โอ้ย
1,000 กีบ ได้ค่าผากรถเด้อ
เท่าใดบัดนี้เจ๊ แสดงว่าเราเฮ็ดกับข้าวแซ่บได้จานใดก็บ่
เบิ่งผู้ใดมา
บ่ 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 บ่แซ่บ กินเทื่อเดียวนี่แหละ
ให้น้อย ก็ให้น้อยจนว่าอยู่ที่
ถ้วยเท่าใด จานเท่าใด